นี่โอ้โหนะครับเปิดหัวเลยนะครับ
อย่าสูบยาใกล้อย่าสูบยาใกล้
รอลุ้นรอเชียร์กันไปนี่บังไฟเปิดหัวนะครับลุงหลอดก็เขาก็เคยเห็นนะครับ สูตรบังไฟปวดเปิดหัวนะครับผม
เปิดไปแล้ว
ครับ
อากาศเดือดๆที่ซอยได้ซ้ำใด
ตัวใหญ่เลยนะครับเห็นตัว เบานะครับเบาเบาเบา ลงเบาๆนะครับ เห็นตัวใหญ่นะครับเห็นถนัดนะครับ แต่เบานะครับ นี่ครับสุวรรณหงส์เคลื่อนพ้นเขาฐานแล้วนะครับ ผมหัวบังไฟเพิ่นบอกว่าเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลอดเป็นพิสูจน์เปิดไปแล้วนะครับหัวบังไฟแง้มไว้แล้วนะครับผม
เรียบร้อย
นี่นะครับ หัวบังไฟแง้มเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับหัวไฟแง้มเปิดแล้วนะครับ
หัวมันบ่ได้เปิดคักมันว่ามัน
เนี่ยเปิดหัวไปแล้วนะครับบังไฟนะครับ
เปิดไปแล้วก็ยานหัวมันบ่เปิด
เปิดหัวไปเลยนะครับบางนี่นะครับบังไฟสุวรรณหงส์นะครับ นี่นะครับ
โซแอดเปิดไม่เบิ่งเลยว่ะ
เปิดหัวให้เบิ่งเลยนะครับ หัวเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สุวรรณหงส์นะครับ เปิดหัวไว้ตั้งแต่บ่ยังขึ้นเลยนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ เปิดหัวเรียบร้อยนะครับ
เปิดหัวเรียบร้อย
นี่โอ้โหนะครับ เปิดหัวเลยนะครับ
อย่าสูบยาใกล้อย่าสูบยาใกล้
รอลุ้นรอเชียร์กันไปนี่บังไฟเปิดหัวนะครับลุงหลอดก็เขาก็เคยเห็นนะครับ สูตรบังไฟปวดเปิดหัวนะครับผม
เปิดไปแล้วตัวนี้
นี่นะครับ
หัวไปแล้วเรียบร้อยสุดยอดอีก
ขึ้นไปครับสุวรรณหงส์นะครับ
ศพหงส์ครับ
นี่ศพ
ทุกบ้านจะแบบนี้เลยครับ เป็นศพหงส์ครับ
บางแหลกกันแนวนี้แต่ลุงหลอดบริไทยนะครับ บางแหลกแบบเดียวกันนะครับ ผมมารอลุ้นรอเชียร์นะครับ ตอมเขาตอมเขานะครับหางนะครับ นี่คือท่านดรสายชนโพสีนะครับคนดีศรียโสธรนะครับผม ของไฟบางนี่นะครับมาสู่พระชัยชนะนะครับบางแรกของเพื่อนชื่นมื่นชื่นใจนะครับ395นะครับเกือบ400นะครับผม ของไฟเปิดหัวแนวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวบางนี้เขามาเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโปรดติดตามสุวรรณหงส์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 สวัสดีซี่สู่ทุกคนนะครับตอนนี้นะครับนายต่อนางต่อนะครับยืนสาบลาบอยู่นะครับมาเสียบังไฟบางนี่นะครับผมนี่คือน้องออมนะครับผม บ่ได้ดอกนะครับผมคุณผู้งามหลายนะครับเดี๋ยวผู้สาวหุ่มผู้บ่าวหุ่มลงโค้งนะครับผมบ่ได้นะครับความสวยไปเดี๋ยวเบิ่งผู้เดียวนะครับนะ ผู้บ่าว10กว่าคนนะครับผม บ่แมนนะครับผมผู้เดียวบ่หรือว่ายังมี บ่มีโสดรุนแรงนะผู้บ่าวใส่ผู้บ่าวเห็นตาตาลบ่นะครับผมนะครับผม อย่าไปซี่มั่วอะไรแม่ล่ะเนาะ ผู้สาวมันก็ตกใจตัวนะครับ คนผู้งามเหมือนเลือก
ทำเวลาผ่าน
รอสวยเลือกได้นะครับ นี่คือน้องออมนะครับผมอันนี้ นี่คือ นางต่อของเขา
ของชอบมาคำวันบางตัวไปนะครับ
ไอ้บ้าวตองนะครับผมทีมงานสุวรรณหงส์
ไปรอเลยได้เฮงดีนะครับ
395
เขา
รอลุ้นรอเชียร์ครับ บังสองบังแรกได้295บัง395บังนี้ได้เท่าไหร่ คิดว่า400พอดี ตามลงมาตึง400พอดีเห็นบ่หวานเจี๊ยบนะครับมาบังนี่เสียวอึ้ง โอ้นะครับผม อันนี้คือน้องปราบนะครับกองปราบนะครับเสียวอึ้งนะวะนะครับผม
ว่าเมื่อแรกผมจะตกไปไต่อึ่ง
แรกจะไปไต่อึ่งเนื้อแรกจะไปไต่อึ่งนะครับนี่น้องมิกนะครับมือมิกนะครับสวัสดีครับผมนี่นะครับผม อันนี้ฉายาเจ้าของไล่ล่ำกำทีรีนะครับผมผู้นี้นะครับ หัวเปียกซูมือนะครับผมหัวไถไปน้ำคันแท่หน้านะครับผู้นี้นะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ บนฐานนะครับมัดตกแต่งอยู่นะครับ
ก็สิได้บังหนึ่ง
นี่บังที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้
ที่มือขี้เกียจเนี่ยกะลีเทียนบ่ได้ดอก
มัดล็อกหางเองเลยนะครับผม ท่านด็อกเตอร์นะครับ นะครับ ผสมมือเองนะครับผมอัดเองนะครับผม ล่างเองลงนมเองนะครับผม ล็อกหางเองนะครับผม แต่ว่าบ่แบกเองนะครับผม ใส่ทีมงานนะครับผม เก็บแรงไว้ทา ลงนมนะครับผม ล่างบังไฟนะครับนี่บังที่2แล้วนะครับบังที่1ผ่านไปหวานเจี๊ยบนะครับปุดจวดนะครับผมฝาละไงเปิดเรียบร้อยนะครับบังนี้กับฝาละไงเปิดนะครับผมบนศีรษะนู่นนะครับฝาละไงนะครับลุงหลอดทายให้เบิ่งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมผู้ใดว่ามันเป็นตะไปบ่ได้ให้กำเอาหลายๆนะครับผมราคาต่ำๆนะครับผู้ใดว่าได้ห้ำมันก็ไปนะครับมารอลุ้นรอเชียร์ไปครับทีมงานสุวรรณหงส์นะครับสำหรับลุงหลอดมาเชียร์บังแรกมื้อเช้านี้หวานเจี๊ยบนะครับผมอิ่มหอนแรงมับนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์บังที่2นะครับให้กำลังใจอาจารย์สร้างนะครับผมเหลือแต่หมานนะครับหวานเจี๊ยบเจริ โอ้ มัดเองจับเองล็อกเองเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับมีคนมาซอยนะครับผม สุดยอดนะครับ แก้วนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับผมนี่คือท่านดรสายชนโพสีนะครับคนดีศรียโสธรนะครับค่ายบังไฟเองอัดเองนะครับผมผสมมือเองอัดเองเลยนะครับผมมีบอกนะครับสุวรรณหงส์นะครับผม อารมณ์ดีพร้อมนะครับจิตใจก็ดีนะครับนี่นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผู้ใดมีงานจ้างนะครับอยากให้เพื่อนไปสู่ เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผมก็เชิญเลยนะครับติดต่อผ่านทางลุงหลอดก็ได้ลุงหลอดมีไลน์เพิ่นอยู่นะครับเดี๋ยวติดต่อให้นะครับบ่เป็นหยังนะครับผม สนับสนุนนะครับบางแรกได้395นะครับบางนี้เป็นได้โปรดติดตามนะครับ เพิ่นการทำงานของเพิ่นนี่ทุ่มเทมากๆเลยนะครับผมมือดำปื้อๆเลยเหงื่อย่อยซาๆนะครับผมเบิ่งเหงื่อนะครับ เหงื่อพุ่นนะครับหยดตรงข้อพุ่นละนะครับผมเหงื่อไหลนะครับ นะครับมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับโปรดติดตามนะครับ พี่เลี้ยงโค้งสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน
เอาละวันนี้รางวัลให้นะครับ
นะครับยางออกจากฐานแล้วนะครับ
โทรศัพท์วีโวเด้อ
ครับโดยเฉพาะหนังโป้ ครับเรียบร้อยถอยหลังลงเรียบร้อยถอยหลังซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน สุวรรณหงส์ของด็อกเตอร์สายชน จงโชคดี
3 2 1ไป
อย่
เฮิบเฮิบเฮิบ
าหยุด
เฮิบเฮิบ
ไปได้เสย
ไปได้
เอา
ตึงตึงแต้วแต้วแต้ว
ตึงยอดเสยบัด
เต้ายอดนะครับ เต้ายอดนะครับ
นะเบิ่งกันไป
เปิดกันไปนะครับไปได้อยู่นะครับ ลุด
ครับไป เป็นเกลียวหลายรอบ ระบบยอดเดินต่อ
ลุดกันไปครับ
จังหวะที่สอง
เดี๋ยวหามองซุ่มครับ
ดึงโตออกทางด้านซ้ายว่าหลายกว่านี้อยู่
เขาดันนะครับ
ครับแต่มือนี้ว่าท่านกล่าวว่านะครับ
เห็นตัวใหญ่เลยนะครับ โคโลเลยนะครับ
ขอบคุณเสียจ้อยฝากมาให้ละลายน้ำได้กินที่ดอกวัน
ครับ
อากาศเดือดๆที่ซอยได้ซ้ำใด
ตัวใหญ่เลยนะครับเห็นตัวใหญ่เลยนะครับ
เบิ่งกันไป
ซุ่มติดบังไฟตั้งแต่ว่างหางนะครับ
เบิ่งกันไปนะครับ ว้ายลอยละเด้ลอยละเด้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เบานะครับเบาเบาเบา ลงเบาๆนะครับเห็นตัวใหญ่นะครับเห็นถนัดนะครับแต่เบานะครับ ลุงหลอดกับซุ่มอยู่กลางนะครับ
ครับเบาได้บ่สูงนะครับ เบาได้ไม่สูง
ซุ่มอยู่กลางกล้องนะครับแต่พอถึงจุดที่ลุงหลอดเอามาเช็คกล้องแล้วนะครับเป็นคลิปนะ
ลดต้นทุน
อยู่ริมขอบพูนะครับแทบสิบ่เห็นบังไฟเลยนะครับผม
มันดีบ่ไหลได้เที่ยว
จะเกิดอิหยังขึ้นนะครับผมแต่ลุงหลอดก็ซุ่ม
ท่านมันไหลไอ้บ่ถูกปานนี้
นะครับ นี่นะครับบังไฟนะครับ
ครับ140ผ่านไป
140ผ่านไปนะครับ มันเบานะครับแต่มันก็เห็นตัวใหญ่นะครับ ควันติดตลอดนะครับควันติดบางๆนะครับ
ครับควัน ยังติดมาตลอดนะ
ควันติดตลอดนะครับเห็นตัวใหญ่นะครับ
อ่ะอย่าว่าสันวาสีเด้อ ขันบังไฟบางนี่เจ้าได้นั่นพี่น้องแฟนพัดเตียนั่นอย่าลืมแต่งท้องหนางัวเด้อ
มันก็จะเกินไปโพดเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่โคโลโคโล
ครับดำปื้อๆอยู่ดิพี่น้อง <laughs> ครับขอบคุณทั้ง เจ้านายสดอนะครับมอบค่าน้ำ เอาไปน้ำไม่เลี้ยงเป้แล้วล่ะเด้อเจ้านาย มือจังสีสัน ครับกำลังจะหลุดลอดออกมาจากกลุ่มควันครับ
มื้อนี้อากาศดีลุงหลอดสามารถซูมเห็นบั้งไฟเลยนะครับ
ครับเวลาในตอนนี้ขยับมาที่ 200ผ่านไป
ว้าย ว้ายได้รุ่นเด้อนั่นอีก120นั่นเบิ่งเด้อ ได้รุ่นเด้อได้รุ่นเด้อ
ขี่กันข้าขืนเฮือนแล้ว
เบิ่งนะครับ120นี่สูสีมากมาก
ครับขี่กันข้าขืนเฮือนนะครับคันมันเจ้าได้นะครับ บ่แน่แล้ว น้ำปื้อปื้อยุบาจะแก้งนี่พี่น้องนี่
ดำปื้อๆฝ่ายแจ้งๆนะครับ
ครับ
มันก็เบาเลยครับ
ครับ 230ครับตอนนี้
โอ้บ่น่าจะถึง300 นะครับ
ครับ ว่าจังสั่นล่ะ ทำเป็นพนาทรัพย์ติดโอ้ยเขาปั่นเงินกันเลย ครับจะได้ขาแกงแกงนะครับตอนนี้ได้260นะครับ
เบิ่งเด้อจะสว่าบ่เบิ่ง
อย่าเฝ้าปั่นกันเด้อ อย่าเฝ้าปั่นกันเด้อ ตอนนี้ขยับมาที่80นะครับ ครับจุดขาวน้อยๆ โอ้ยจังบอกละพี่น้องอากาศดีๆนะครับ
เอาใส่ละ
ครับตอนนี้ได้90ครับเบิ่งกันไป
ใส่ละลุดแล้ว
เดี๋ยวกันที่หูดอกตอนนี้ได้300
300ผ่านไปนะครับ ลุดแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง ปลายไพ่พี่น้องตอนนี้ได้10 วินะครับ ครับยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เพิ่ม
เติ้ง
เกือบเป็นขี่ขั้นขากถึงเฮือน315
315คะแนนแพ้นะครับผมแพ้ 5วิ
โอ้ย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 
ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
เบิ้ง
โอ้ ไม่เป็นไรครับบั้งแรกหวานเจี๊ยบแล้ว จังหวะไม่ดีเนาะอู้แต่ว่าเบาเบาสุดๆเลยผมซูมติดตั้งแต่ที่แรกเดี๋ยวจะไปเบิ่งคลิปละกันนะครับโจโลโจโลเลยนะครับโอ้ยลงผมว่ามัน สิได้พูละ แต่ว่าบังไฟมันไปบ่สุดคันมันไปสุดนี่400แน่นอนนะมันเบาคักนะ ดีแล้วนะครับเห็นคนตรวจลงมาแต่เทิงๆแต่ว่าเห็นตัวใหญ่แต่เบาครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับนี่คือท่านดอกเตอร์ได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมครับสวัสดีครับ